นะคะ
ครับ
คุณแหนมนั่งขายตรงนี้ เดี๋ยววาขอไปหาคุณพ่อก่อน
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
<laughs> ใจดีจริงๆเลย แหนมครับแหนมแหนมสดใหม่ทุกวันเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับแหนมมาแล้วครับ แหนมครับแหนมดำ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 เอาแหนมไหม
โอ้ดำพ่อมึงดิเพื่อนเล่นมึงอ่ะเรียกใครดำ รู้จักครูไหม ฮะ ที่หลังถ้าไม่สนิทกับใครอย่าเรียกแบบนี้เฮีย
เฮ้ย
มึงใครเฮียอะไรของมึงเนี่ย
ขายแหนมครับ
แหนม
ครับ
แหนมอะไรบ้างนี่
แหนมหมูครับ
โอ้กูเป็นอิสลามไม่แดกหมู
แหนมเนื้อก็มีครับ
โอ้นี่ยิ่งใหญ่เลยเจ้าแม่กวนอิมผมนับถืออยู่
โอ้มีแหนมไก่เอาไหมครับ
โอ้ยตายแล้วนี่เป็นเก่าหมอสั่งห้ามกิน
เป็นเกาครับไม่ใช่เป็นเก่าแหนมปลาก็มีนะครับ
เป็น โอ้โหนี่ไม่เอาเลย
ทำไมครับ
ผมไม่กินสัตว์น้ำ
โอ้เหรอครับ
กูไม่ชอบสักอย่าง ยิ่งเป็นขี้หน้ามึงกูไม่ชอบแล้วกูเกลียดมึงตั้งแต่เจ ที่หลังเนี่ยจะมาทำอะไรอย่ามาเรียกกูดำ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 มึงไม่รู้จักกูเข้าใจไหม
ครับ
เวลาจะคุยกับใครต้องให้เกียรติกูหน่อย
ฮะ
ไอ้เหี้ยแหนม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 แม่มึงติ จะบอกให้แม่เนี่ยฟรีคิกเอาไหม
ใจเย็นครับใจเย็นครับผมค้าขายครับผมไม่นักเลงครับ
เหรอมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาไหม
ครับผม ไม่ครับผมไม่เอา
กล้านะ
ผมไม่กล้าหรอก
กล้านะ
ไม่กล้าหรอกครับ
ดีมากเลยส้นตีน
ครับผม โอ้ยเกือบซวยแล้วกู โอ้ยเจ้าแรกจะประเดิมหน่อยก็ไม่ได้โดนด่าอีกกู โอ้ย แหนมครับแหนมสดใหม่ทุกวันเลยครับแหนมครับ
ว้าวว้าว ผู้ชายอะไรอ่ะน่ารักจังเลย พี่นั่นแหละ
ครับผม
ทำไมหล่ออย่างนี้ล่ะคะ นี่หล่อเองหรือว่าคุณพ่อยุคะเนี่ย หล่อวันนี้สมดแล้วพรุ่งนี้เอาอะไรหล่อคะเนี่ย เห็นพี่แล้วน้องเขินอ่ะ
โอ้ระวังกระโปรงครับ
อุ้ยตายอุ้ยตายลืมตัวค่ะ
ครับผม
ชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อแหนมครับ
ชื่อแหนม
ครับ
น่ารักอ่ะแล้วนี่ขายอะไรคะเนี่ย
ขายแหนมครับ
ชื่อแหนมขายแหนม
ครับ
น่ารักมากๆเลยทำไมพี่มีเสน่ห์ขนาดนี้อ่ะขายยังไงล่ะคะ
มันมีห่อเล็กกับห่อใหญ่ครับ
ห่อเล็กกับห่อใหญ่ล่ะคะ
ครับผม
ห่อใหญ่เท่าไหร่คะ
ห่อใหญ่10 บาทครับ
แล้วห่อเล็กล่ะคะ
ห่อเล็ก100ครับ
อุ้ยงั้นเอาห่อใหญ่ค่ะ
ห่อใหญ่หมดครับเหลือแต่ห่อเล็ก
อ้าว อารมณ์ดีหยอกหยอกก็เจ้าแย่หน้าตาดีอารมณ์ดีชอบมากเลยผู้ชายอย่างเงี้ยอยากกัดแขน
ครับผม <laughs> กัดทำไมอ่ะเจ็บเนี่ย
อุ้ยพี่หยอกแรงอ่ะ
ขอโทษครับ
งั้นน้องเอาอุดหนุนพี่สองห่อแล้วกันนะ
สองห่อ
อุ้ยแต่ว่า บางทีน้องก็ไม่อยากจะกิน